สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pratya Shortcut ตอนนี้เรื่อง ศิลปะการเงียบ บทเรียนจากเจ้าแผนขงเบ้ง เอาล่ะครับ วันนี้ผมอยากพาทุกท่านไปสำรวจพลังแห่งความเงียบ ที่ไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่เป็นการเงียบที่เฉียบขาดยิ่งกว่าดาบคม ผ่านบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสามก๊ก ขงเบ้ง นักปราชญ์ผู้ที่ล้ำกว่าความฉลาด คือทำอะไรอย่าให้ผู้อื่นเดาทางออก ความเงียบที่ดังกว่าเสียงใด ท่านรู้ไหมครับว่า ในโลกที่ทุกคนต้องการพูด ต้องการแสดงความเก่ง ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองรู้อะไรบ้าง ขงเบ้งกลับเลือกที่จะเงียบ แต่ความเงียบของเขาไม่ใช่ความเงียบของคนที่ไม่รู้ แต่เป็นความเงียบของคนที่รู้มากจนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า รู้ว่าตนไม่รู้ คือการรู้ที่แท้จริง แต่ขงเบ้งพาเราไปอีกขั้น เขารู้ว่าตัวเองรู้ แต่เขาเลือกที่จะไม่บอก จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ลองนึกภาพดูครับ เมื่อเล่าปี่มาขอให้ขงเบ้งออกมาช่วยงาน ขงเบ้งไม่ได้รีบตอบตกลง เหมือนคนที่อยากได้งาน เขาเงียบ สังเกต ประเมิน และเมื่อเขาเปิดปากครั้งแรก ก็คือยุทธศาสตร์หลงจงที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาล พลังแห่งการเงียบเชิงกลยุทธ์ ณ จุดอันแน่นอน ความเงียบก็แปรเปลี่ยนเป็นพลานุภาพ นี่คือสิ่งที่ขงเบ้งสอนเราครับ เขาไม่เหมือนกับนักปราชญ์ทั่วไปที่ชอบอวดความรู้ เขาเก็บความรู้ไว้เหมือนดาบในฝัก รอเวลาที่เหมาะสมจึงจะชักออกมา และเมื่อเขาชักดาบออกมา ศัตรูก็พ่ายแพ้ไปแล้วครึ่งทาง ในการต่อสู้กับสุมาอี้ ขงเบ้งไม่ได้ออกมาประกาศว่า เรามีแผนการอะไรบ้าง เขาเงียบ วางแผน และเมื่อลงมือ สุมาอี้ก็พบว่าตัวเองติดกับดักที่ขงเบ้งวางไว้ตั้งแต่เริ่มต้น บทเรียนสำหรับยุคโซเชียลมีเดีย ผมอยากให้ท่านลองคิดดูครับ ในยุคที่ทุกคนต้องการโพสต์ทุกอย่าง ต้องการแชร์ทุกความคิด ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ การเงียบกลับกลายเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ที่หายาก ขงเบ้งสอนเราว่า 1. ไม่ใช่ทุกความคิดที่ต้องพูดออกมา บางครั้งการเก็บไว้ในใจจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม จะทำให้เราได้เปรียบมากกว่า 2. การเงียบไม่ใช่การไม่รู้ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่บอก เพราะเรารู้ว่า เมื่อไรควรเงียบ เมื่อไหร่ควรพูด 3. ความเงียบสร้างความลึกลับ และความลึกลับสร้างความน่าเกรงขาม คนที่พูดน้อยแต่พูดแล้วโดน จะน่าเกรงขามกว่าคนที่พูดเก่งแต่พูดมาก ศิลปะการอ่านสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ขงเบ้งยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ความฉลาด แต่เป็นความสามารถในการอ่านสถานการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเงียบหรือจะพูด เมื่อเล่าปี่ไปขอให้เขาออกมาช่วยงาน ครั้งแรก ขงเบ้งเงียบ เพราะเขารู้ว่าเล่าปี่ยังไม่พร้อม ยังไม่มีความจริงใจพอ เมื่อเล่าปี่มาครั้งที่สอง ขงเบ้งยังเงียบ เพราะเขาต้องการให้เล่าปี่เข้าใจว่า การได้คนเก่งมาช่วยงานไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อเล่าปี่มาครั้งที่สามด้วยความจริงใจและความอ่อนน้อมถ่อมตน ขงเบ้งจึงเปิดปาก และเมื่อเขาเปิดปากก็คือการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ความเงียบในการทำงาน ผู้ชนะรู้ว่าตนชนะจึงลงมือ ผู้แพ้ลงมือไปแล้วจึงค่อยหาวิธีชนะในสนาม นี่คือสิ่งที่ขงเบ้งสอนเราเกี่ยวกับการทำงาน เขาไม่รีบประกาศแผนการ ไม่รีบบอกว่าจะทำอะไร แต่เขาเงียบ วางแผน เตรียมการ และเมื่อลงมือก็ชนะไปแล้วครึ่งทาง ในยุคที่ทุกคนต้องการอัปเดตสถานะทุกขั้นตอนของการทำงาน ขงเบ้งสอนเราว่า บางครั้งการเงียบและทำงานอย่างเงียบๆจะได้ผลมากกว่าการประกาศให้โลกรู้ บทเรียนสำหรับผู้นำยุคใหม่ ท่านผู้ฟังครับ ในสัปดาห์หน้า ลองฝึกเป็นขงเบ้งสักวันดูครับ ลองเงียบมากขึ้น ฟังมากขึ้น สังเกตมากขึ้น และพูดเมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้น ลองเก็บแผนการไว้ในใจ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมจึงค่อยเปิดเผย ลองใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการสร้างความน่าเกรงขามและความลึกลับ ล้ำกว่าความฉลาดคือทำอะไรอย่าให้ผู้อื่นเดาทางออก และบางครั้งวิธีที่ดีที่สุดในการไม่ให้ใครเดาทางออกก็คือการเงียบ แล้วมาเล่าให้ฟังกันว่า ศิลปะการเงียบเปลี่ยนชีวิตการทำงานของท่านอย่างไรบ้าง สำหรับตอนหน้าเราจะมาพูดเรื่อง การรอเวลาที่เหมาะสม PRATYA การเลือกจังหวะจากเจ้าแผนขงเบ้ง อย่าลืมติดตามกันนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณที่ฟังรายการ PRATYA SHORTCUT วันนี้ และจำไว้ว่า บางครั้งความเงียบดังกว่าเสียงใดในโลก สวัสดีครับ